สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนทุเรียนนะคะ เคยเห็นดอกทุเรียนกันไหมคะ พี่ๆเคยเห็นดอกทุเรียนไหมคะ เคยเห็นดอกทุเรียนกันไหม เดี๋ยวจะพามาดูดอกทุเรียน ดอกทุเรียน ดอกทุเรียนทำไมเป็นหน้า หน้านี้ก็ไม่รู้อะ ขอบคุณค่ะสำหรับการเคาะใจ มีดอกทุเรียนด้วยนะคะ นี่ค่ะดอกทุเรียน เคยเห็นกันไหมคะ ดอกทุเรียน นี่ นี่ดอกทุเรียน มันเป็นดอกแล้ว ได้ทานลูกไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งแล้วก็เป็นใหม่ เคยเห็นไหมคะ พี่ๆเคยเห็นไหม อันนี้ต้นลองกองค่ะ ต้นลองกอง สวัสดีพี่ๆสองคนดูค่ะ พี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้ต้นลองกองค่ะ พริกก็ปลูกเองนะคะ นี่ต้นพริก เม็ดใหญ่มากค่ะ พริกค่ะ เผ็ดแซ่บ เผ็ดแซ่บมาก พริกสวนนี้ ขอบคุณการกดไลค์ค่ะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ นี่ต้นทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียน นี่คือสวนหลังบ้านค่ะ ที่เห็นบ่อยๆในคลิปที่เต้นก็คือเป็นสวนหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วย ต้นกล้วย มีชะอม มีต้นกล้วย มีพริก มีต้นผลไม้ มีสับปะรดค่ะ ร่มรื่นมากค่ะ ถ้าอากาศร้อนๆก็จะมาอยู่หลังสวน หลังบ้านนะคะ จะมีสวน มันก็จะเย็น ปีใหม่นี้ทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ถ้าจะให้แนะนำที่เที่ยวที่จังหวัดอุบลก็มีนะคะ ที่ผาแต้มค่ะ สวยมากค่ะ ในช่วงหน้าอากาศเย็นๆแบบนี้มันจะเห็นหมอกนะคะ แล้วก็มีที่เขื่อนสิรินธรค่ะ ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวอุบลกันเยอะๆนะคะ แก้มก็เพิ่งเคยไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกของหนู เดี๋ยวครั้งหน้าหนูจะมาเปิดไลฟ์ใหม่ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย